สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องวันเกิดนายวันตายฉัน อี พี สอง เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ทานน้ำตามต้นไม้มาที่โรงเรียน ทานน้ำดูตื่นเต้นไปหมด ต้นไม้ก็ต้องคอยใส่หูฟังไว้เพราะว่ากลัวคนจะมองว่าตัวเองเป็นบ้าที่เดินพูดคนเดียว ทานน้ำมาเจอกับครูพนาเพื่อนของที ครูพนาเป็นเพื่อนที่เรียนมารุ่นเดียวกับทานน้ำ ทานน้ำเดินมาเจอป้ายที่มีรูปทีอยู่ ก็หยุดมองแล้วก็ยิ้มอยู่แบบนั้น จนต้นไม้ถามว่ารู้จักหรอ ทานน้ำก็ว่าเขารู้จักอยู่ห้องเดียวกัน สักพักน้อยหนาเข้าโรงเรียนมาก็เห็นต้นไม้ยืนพูดใส่หูฟังอยู่คนเดียว แต่หูฟังมันดันไม่ได้เสียบซะงั้น จนน้อยหนาเดินเข้ามาถามว่าคุยกับใคร พอต้นไม้บอกคุยโทรศัพท์ น้อยหนาก็หยิบสายขึ้นมาให้ดูว่ามันไม่ได้เสียบ น้อยหนาถึงก็จับหัวต้นไม้ดูเลยว่าไม่สบายหรือเปล่า ต้นไม้ที่แท้ไม่ถูกก็เดินหนีไป ทานน้ำก็แซวต้นไม้ใหญ่เรื่องน้อยหนา แต่ต้นไม้ก็ว่าน้อยหนามีแฟนแล้ว อยู่ๆน้อยหนาก็วิ่งเข้ามาชวนให้ต้นไม้ไปปริ้นรูปที่ร้านลุงต่ายเป็นเพื่อนเขาหน่อย ต้นไม้ก็จะไม่ยอมไป แต่พอเห็นทานน้ำดูดีใจที่ได้ยินชื่อลุงต่าย ก็เลยพาทานน้ำไปทันทีทานน้ำเล่าให้ฟังว่าเขาสนิทกับลุงต่ายมาก ทานน้ำเลยบอกให้ต้นไม้ไปบอกกับลุงต่ายดูว่าเป็นน้องของทานน้ำ เผื่อว่าจะได้ซีล็อกฟรีตลอดชีวิต ต้นไม้ก็รีบเข้าไปหาลุงต่ายแล้วบอกว่าเขาเป็นน้องของพี่ทานน้ำทันที ลุงต่ายได้ยินก็ถึงกับอึ้งไปเลย อึ้งจนทานน้ำงง สักพักครูพนาก็เข้ามาเรียกให้ต้นไม้กับน้อยหนาไปเข้าแถว พอต้นไม้ออกไปลุงต่ายก็ถามครูพนาว่าต้นไม้เป็นน้องทานน้ำจริงๆหรอ ครูพนาก็บอกกับลุงต่ายว่าเขาขอนะ อย่ายุ่งกับต้นไม้ อย่าเล่าเรื่องทานน้ำให้ต้นไม้ฟัง ลุงต่ายเลยว่าจะปิดบังเรื่องต้นไม้กับเขาหรอ เขาจะไม่บอกอะไรต้นไม้ก็ได้ ถ้าทำให้ครูพนาสบายใจขึ้นมา ครูพนาก็ทำหน้าเศร้าแล้วก็บอกขอบคุณลุงต่ายก่อนจะเดินออกไป ตัดมาที่พี่ลูกกอล์ฟบอกสคริปต์รายการที่จะไปถ่ายที่โรงเรียนวันพรุ่งนี้กับที ว่าจะมีการถามเรื่องความรักในวัยเรียน เดี๋ยวเขาจะคุยให้ว่าทีขอไม่ตอบ แต่ทีก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาพูดได้ กลับมาที่โรงเรียนทานน้ำก็ยังเดินตามต้นไม้ไม่เลิก ต้นไม้เดินมาเข้าห้องน้ำ ทานน้ำก็ตามเข้ามาด้วย มายืนอ่านข้อความที่หน้าประตูจนต้นไม้ต้องไล่ออกมาคนในห้องน้ำก็งงกันหมด มองต้นไม้ที่เดินพูดคนเดียว ในห้องเรียนต้นไม้นั่งสอบ ทานน้ำก็คอยบอกคำตอบจากชีตของครูให้ต้นไม้ฟัง ต้นไม้ก็กาจนมันมือเลย น้อยหน่าถึงก็งงว่าต้นไม้ไปเก่งมาจากไหน พอทุกทีแล้วถ้าสอบต้นไม้จะหลับทุกครั้ง ต้นไม้ก็หันไปโชว์เท่ถามน้อยหน่าว่าลอกไหม ถูกหมดนะเขาอ่านมา หลังเลิกเรียนน้อยหนาก็มานั่งเมาส์อยู่กับต้นไม้โดยมีทานน้ำนั่งฟังอยู่สักพักแฟนของน้อยหนาก็เข้ามาเรียกให้กลับบ้านทานน้ำก็ว่าแฟนน้อยหนาไม่เห็นจะหล่อเลยต้นไม้เลยว่าคนนั้นตัวท็อปโรงเรียนเลยนะทานน้ำก็ว่าสมัยเขาทีกับพนาหล่อที่สุดต้นไม้ก็ล้อเลียนท่าครูพนาใหญ่อยู่ๆต้นไม้ก็หันไปเห็นไอ้ตัวจี๊ดของโรงเรียนเดินมาสองคนต้นไม้ก็รีบหันไปชวนทานน้ำให้กลับบ้านแต่ก็ไม่ทันไอ้ตัวจี๊ดมันเข้ามาดักต้นไม้ไว้จับต้นไม้เข้าไปในห้อง shop lab ถามต้นไม้ว่าไปฟ้องพ่อใช่ไหมที่พวกเขาดูดบุเล่ต้นไม้ก็ว่าเขาไม่ได้ฟ้องเขาแค่บ่นว่าเหม็นควันเฉยๆและครูพนาก็ไม่ใช่พ่อเขาด้วยไอ้ตัวจี๊ดก็ผลักต้นไม้จนล้มลงไปที่พื้นตบหัวต้นไม้บอกว่าอย่าเสือกเอาเรื่องเขาไปฟ้องครูอีกต้นไม้มองหน้ามันก็ตบหน้าต้นไม้อยู่แบบนั้นจะต่อยต้นไม้จนทานน้ำทนไม่ไหวเลยปัดเก้าอี้ให้ตกไอ้ตัวจี๊ดก็คิดว่าผีชอบวิทย์มีจริงแล้วก็บอกให้ต้นไม้อยู่กับผีไปแล้วกันและอย่ามาเสือกเรื่องของเขาอีกและมันก็เดินออกไปทานน้ำก็ถามต้นไม้ว่าทำไมไม่สู้กลับต้นไม้ว่าเขาโดนจนชินแล้วถ้าครูพนาไม่เข้ามายุ่งกับเขาเขาก็คงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้และต้นไม้ก็บอกให้ทานน้ำรีบกลับกันเขากลัวผีชอบวิทย์ทานน้ำก็ว่าผีในห้องนี้มีเขาอยู่แค่ตัวเดียวและจะออกก็ออกไม่ได้เพราะพวกมันล็อกมาจากข้างนอกทานน้ำก็เลยให้ต้นไม้โทรให้คนมาช่วยสักพักน้อยหนาก็วิ่งพาครูพนาเข้ามาเปิดประตูครูพนามาถึงก็ถามต้นไม้ว่ามีเรื่องใช่ไหมต้นไม้ก็ว่าไม่มีอะไรจนครูพนาโมโหดุต้นไม้ว่ามีอะไรทำไมไม่พูดจะเงียบทำไมแฟนน้อยหนาที่ตามมาด้วยก็ขอกลับก่อนแล้วก็จูงมือน้อยหนาออกไปครูพนาก็เสียงอ่อนลงถามต้นไม้ว่ามีเรื่องกับใครให้เล่าให้เขาฟังหน่อยได้ไหมต้นไม้ก็ว่าครูพนาเลิกยุ่งกับเขาสักทีที่เขาต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะครูและต้นไม้ก็เดินหนีออกไปเลยตัดมาที่พี่ลูกกอล์ฟมาหาครูพนาและก็ขอครูพนาว่าถ้าทีมาพรุ่งนี้ไม่ให้ครูพนารื้อฟื้นเรื่องเดิมๆอีกเพราะตอนนี้อาการทีหนักขึ้นมากและเรื่องนี้ไม่มีใครเตือนได้นอกจากครูพนาเช้าวันต่อมาน้อยนาก็เอาของมาแบบจัดเต็มใส่เสื้อมาพร้อมเพื่อมารอรับทีให้ต้นไม้ช่วยถือป้ายมาเยอะแยะไปหมดสักพักทีก็นั่งรถเข้ามาถึงพอทานน้ำได้เห็นหน้าทีทานน้ำก็เอาแต่ยืนอึ้งมองตาค้างแล้วก็ยิ้มอยู่แบบนั้นทีที่อยู่บนรถก็หน้าตาไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่แต่พอลงรถก็ต้องฝืนยิ้มให้กับแฟนคลับครูพนาก็มารอรับทีด้วยน้อยนากับสาวๆก็พากันกรี๊ดเสียงดังสนั่นโรงเรียนระหว่างอัดรายการทานน้ำก็มายืนดูทีไม่ห่างพิธีกรก็ถามทีเรื่องแฟนในโรงเรียนพอทีได้ยินคำถามนี้ก็ถึงกับเงียบก่อนจะตอบว่ามีและเป็นรักครั้งแรกของเขาด้วยทีก็นึกย้อนกลับไปตอนที่เป็นเด็กม.ปลายตอนที่คบกับทานน้ำสมัยเรียนพิธีกรก็แกล้งว่าจะเชิญแฟนของทีออกมาแต่ทีก็นั่งนิ่งน้ำตาคลอ บอกว่าไม่มีทางพามาได้หรอกหลังอัดรายการเสร็จครูพนาก็เข้ามาคุยกับทีเรื่องที่ทีจะพักงานแสดงถามว่าพักงานตอนดังมากขนาดนี้จะไม่เป็นอะไรหรอทีก็ว่าไม่รู้แต่ยังไงเขาต้องได้พักเขาจะไปอยู่เมืองนอกเงียบๆสักพักคนเดียวเขาอยากอยู่กับตัวเองครูพนาก็ถามทีว่าอยากเห็นหน้าต้นไม้ไหมทีก็ว่าไม่เขารู้จักแค่ชื่อก็ดีแล้วและทีก็ขอกลับไปก่อนทีเดินออกมาก็เห็นร้านลุงตายยืนมองลุงตายแบบหน้าเศร้าๆทางด้านต้นไม้กับน้อยนาน้อยนาก็ยืนรอจะเอาของให้ทีแต่ก็เกิดดันปวดฉี่ซะก่อนต้นไม้ก็เลยไล่ไปเข้าห้องน้ำระหว่างที่น้อยนาไปเข้าห้องน้ำทีก็เดินไปขึ้นรถทานน้ำก็มองทีเดินผ่านไปด้วยน้ำตาสุดท้ายน้อยนากลับมาก็ไม่ทันเอาของให้ทีซะแล้วน้อยนาก็บ่นต้นไม้ใหญ่ตอนมืดต้นไม้ก็เดินมาส่งน้อยนาที่บ้านทานน้ำก็ตามมาด้วยพอมาถึงบ้านน้อยนาทานน้ำก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าน้อยนาเป็นหลานสาวของเจ๊ผัดไทยและเป็นลูกของชมพู่เพื่อนห้องเดียวกับทานน้ำที่ตอนเรียนอยู่อยู่ๆก็หายไปเพราะว่าท้องน้อยนานั่นเองที่ห้องนอนของต้นไม้ทานน้ำก็ถามหาเครื่องเล่นเทปของเขาต้นไม้ก็ไปรื้อมาให้และต้นไม้ก็เอามือถือของตัวเองมาอวดให้ทานน้ำดูทานน้ำเห็นก็ตื่นเต้นมากบอกให้ต้นไม้เผาไปให้เขาหน่อยเครื่องนึงต้นไม้ก็ถามว่าจะเอาไปทำอะไรได้ทานน้ำก็ถามต้นไม้อีกว่าจำเรื่องที่ทีให้สัมภาษณ์เรื่องรักแรกได้ไหมเขานี่แหละคือรักแรกของทีและทีก็เป็นรักแรกและรักสุดท้ายของเขาตัดมาที่ทีนั่งกึบอยู่คนเดียวในห้องเอาเครื่องอัดเสียงของทานน้ำมาฟังก็เป็นเสียงทานน้ำที่พูดถึงทีไว้แล้วก็เล่นกีตาร์อัดเพลงให้กับทีฟังทีก็ฟังไปน้ำตาไหลไปที่บ้านของน้อยนา น้อยนาก็ถามแม่ว่าเรียนรุ่นเดียวกับทีใช่ไหม แล้วก็ถามถึงรักครั้งแรกของทีที่โรงเรียน แม่น้อยนาก็ทำท่าคิด ก่อนจะถามว่าพี่เจนเหรอ จบลงไปแล้วสำหรับวันเกิดนายวันตายฉันตอนที่สอง เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย